เป็นมุมของพี่บูที่ทำพาร์ทไทม์ไม่ได้ทำ full-time นะฮะ อย่างเงี้ยเราเปิดหมดคือถ้ารับงานก็เซลมีโอกาสมากกว่า รอแล้วรอเล่าพาร์ทไทม์รายได้ของคนทำ Delivery
เนี่ยสี่ job
ไหน
เนี่ยสี่ job
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Linkไปเรื่อยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปตามติดชีวิต Grab Bike กันดีกว่านะครับ ว่าวันหนึ่งเขารับงานกันยังไงนะฮะ จริงๆผมนัดไว้แต่เช้านะ แต่ว่าพอดีเมื่อเช้าพี่บอกว่าเขารับงานส่งเอกสาร ซึ่งมันนอกเหนือจากแอปพลิเคชัน น่าจะได้เงินดีกว่าก็เลยโอเค ปิดรับงานไปก่อน ก็มานัดกันเป็นหลังเที่ยงอ่ะตอนนี้ก็ใกล้ละนี่เวลาเท่าไหร่เนี่ย 11:30 นะฮะตามที่เรานัดหมายไว้ ก็จะได้แค่ครึ่งวันละกันนะครับนะตามติดชีวิตครึ่งวันของ Grab Bike แล้ววันนี้ก็คงไม่ใช่ปกติแน่นอนที่หลายคนสงสัยเหมือนผม เอ๊ะ รถทำไมเป็นกระเป๋า Grab ใช่ไหม ใส่เสื้อ Lalamove หมวกเป็น Gojek อะไรเงี้ย เป็น Get Line อะไรก็แล้วแต่ ผมก็สงสัยเพราะว่าพี่บูเนี่ยที่ผมเคยสัมภาษณ์ไว้หน้าตาปกเป็นแบบเนี้ย นะช่วงนั้นช่วงโควิดแรกๆไงเราก็สอบถามว่าเป็นไงบ้างการขับ Grab พวกนี้ แล้วทีนี้ตอนนี้พี่เขาได้ขับสกูตต้าเพิ่มมามี 2 อันก็คือ Grab กับสกูตต้าไปดูว่ารับงานแบบไหนนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะรับงานซ้อนได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีภาระอย่างผมเนี่ยติดตามไปด้วยไงก็เลย <laughs> จะขับเร็วได้หรือเปล่านะฮะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้พี่เขาอธิบายแล้วกันว่าการรับงานเป็นยังไง แต่ถ้าได้เราก็จะได้เห็นวิธีการรับงานของเขาเป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน เมื่อกี้แวบมาแล้วนะครับนี่มาถึงแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาถึงแล้วเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมไปลุยกัน
สวัสดีครับ
กินอะไรพี่
โอคลิสวีทครับ สูญเสียเหงื่อมา ยี่ห้อนี้ดีมาก
เดินทางกันแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดงานรับแก๊ปนะฮะ ไปเอกสารก่อนแล้วครับเหลืออีกนิดนึง ตามไปดู เอกสารที่แรกก่อนนะครับ ธนาคาร อันนี้พามาปล้นเหรอพี่ <laughs> อ้าว
เรียบร้อย
โอเค ตอนนี้เรามาธนาคารก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในนะฮะ ก็เดี๋ยวเรารอตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าคงไม่ให้ถ่ายนะครับ ธนาคารปกติ อันนี้เที่ยง 40 ละ เรามาดูว่าเฮ้ยวันวันหนึ่งทำได้เยอะแค่ไหนนะครับ จริงๆนี่เรายังไม่รวมเมื่อเช้านะที่เขาไปวิ่งงานมาแล้ว ผมยังไม่ถามว่ากี่งานไง นี่ผมเริ่มนับจากตัวเองก่อนละกันเนาะนี่งานแรก นี่ยังไม่รวมแก๊ปพวกนี้นะ มาแล้วเซตหนึ่งงานหนึ่งที่ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ใส่ชุดนะครับ อย่างที่บอกก็คือยังเป็นงานนอกอยู่ อันนี้เปิดงาน
สกูตเตอร์
สกูตต้า
ต้องถ่ายรูปยืนยัน
อ๋อต้องถ่ายรูปยืนยันด้วย
ใส่แมส
อ๋อ อันนี้สกูตต้านะครับ
ให้คำมั่น ไม่มีอาการ ให้คำมั่น
อ๋อ แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเรามีไข้ไม่มีไข้
นี่ไงวัด
อ๋อที่แบงค์
ที่แบงค์ตอนนี้มีทุกที่เลยครับ เข้าเซเว่นออก 3-4 รอบ
ตอนนี้มีงานไหมฮะ
อันนี้จะส่งผลข้อมูลยืนยันนี่
อ๋อต้องโอ้ขั้นตอนเยอะเนาะ
ไม่มีอาการไม่สบายล้างมือเป็นประจำสวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอ ปฏิบัติตามมาตรการรักษาระยะห่างสังคม ไม่ได้พบปะคนที่เป็นโควิด แล้วก็ ถ่ายรูปยืนยัน
อันนี้คือเปิดของ
แก๊ป
แก๊ป ถ้าเปิดซ้อนได้เหรอ
อันนี้ยืนยันส่งผลไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปวิ่งจริงอีกตรงอีกจุดที่เราจะไป
อ๋อส่ง อ๋อ
แล้วก็ยืนยันไป
อย่างนะฮะ
ส่งข้อมูล โอเค
อันนี้เราจะไปไหนต่อ
ไปกาแฟลาวครับไปส่งของที่ขายใน Shopee สายคล้องแมสครับ
อ๋ออันนี้ทำเอง
ทำเอง
อุดหนุนได้ครับใน Shopee สายคล้อง อ๋อมีหลายแบบ
ครับ
ฝากร้านได้
แมสก็เย็บ
แมสด้วยโอเคฝากร้านได้ครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผม
ก็
มาเราไปต่อดีกว่า ถึงกาแฟลาวเดี๋ยวเรามานั่งรอรับงานกันนะฮะนี่อยู่แถววังหินนะครับมาส่งมอบก่อนนี่งานที่สอง
ใส่ของแมสครับ ขอบคุณนะครับ
มาอุดหนุนกันได้นะฮะที่นี่กาแฟลาว
อร่อยมาก
ใช่เปิดไหนเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ 6:30 ตอนเช้าถึง 6 โมงเย็น เสาร์อาทิตย์เปิด 7 โมงจนถึง 6 โมงเย็น มีคนละครึ่งด้วย การเตรียมของ นี่ไง โอ้ ไม่แน่ใจว่าภาพเห็นชัดหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ถ่ายไป แคบนิดนึง
แล้วก็เตรียมถัง รองานนะ
อันนี้ Grab Food
Grab Food กับ Grab Express เนี่ยแล้วก็มีนี่นะครับ
อ๋อฆ่าเชื้อด้วย
ฆ่าเชื้อ
ปกติ Grab ทุกคนก็ต้องไอ้นี่ใช่ไหม
ฮะ
ต้องพกอยู่แล้วแอลกอฮอล์ต้องพ่น
พกครับต้องพกตอนนี้ต้องพกครับ ตอนนี้ก็เตรียมของเรียบร้อย
เนี่ย Grab ผ่านไปผ่านมา foodpanda
ก็ต้องเตรียมชุด ว่าจะวิ่งสกูตเตอร์หรือว่าจะวิ่ง Grab
เตรียมชุดไปด้วย
ต้องดูว่างานไหนเด้งก่อนครับ เสื้อผ้า
เสื้อตัวเล็กไปไหมพี่
ไม่ตัวเล็ก
<laughs>
2XL แล้ว
อันนี้ 2XL แล้วเหรอพี่
ใช่ใช่
แปลงร่าง
ยัง
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือนั่งร้านกาแฟเอา
แล้วจะ ใช่
แล้วก็สั่งหน่อยแล้วก็นั่งหางาน
มาชาร์จแบตครับ นี่ มันก็จะให้ยืนยันหน้าตา ยืนยันหน้าตาเพราะว่า ต้องเป็นเจ้าของจริงๆอ่ะถึงจะขี่ เปิดงาน Express อย่างเดียวครับ
Express มันมีอะไรบ้างไม่เข้าใจคืออะไร
วินไม่ขี่อยู่แล้ววิน
เราไม่ได้เป็นบิน
เราไม่เป็นวินเพราะว่าป้ายเราไม่ได้ถูกเราไม่ได้จดทะเบียนด้วย Grab Express เนี่ยก็ส่งเอกสาร
อืม อ๋อเลือกเอา
ใช่ Grab Express Bag เนี่ยก็คือเรามีกระเป๋า สามารถส่งพวก
อาหาร
อาหาร ส่งแบบปลาแซลมอนแต่ไม่ได้เปิดช็อปเพราะว่า น้ำมันพืชมันหนักครับ
อืม
มาทีเป็นลังๆน้ำเป็นแพ็คๆอะไรเงี้ย
อ๋อเลือกได้
เลือกได้
แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราเปิดหมดคือถ้ารับทุกงานก็เซิร์ฟมีโอกาสมากกว่าก็รวยเร็ว
ใช่มีโอกาสมากกว่าแต่อันนี้ต้องมีป้ายเหลืองนะครับ
อ่าวินใช่ไหม
วินนี้ต้องมีป้ายเหลืองนะครับ
อืมโอเค
นี่เราก็มารองาน
เพื่อรอ
ไม่รู้จะได้งานหรือเปล่าวันนี้
แล้วสกูต้าต้องเปิดด้วยไหมอะ
สกูต้าก็เดี๋ยวเปิดครับ ใส่รหัส สกูต้า เดี๋ยวมาดูว่างาน สองแอปเนี่ย งานไหนจะมาก่อนกัน
นี่รองานหรือว่ายืนยัน
รองานครับ
อ๋อคือเปิดไปแล้ว
ใช่ใช่เปิดไว้แล้ว
อ๋อแต่อย่างแก๊ปเมื่อกี้ต้องไอ้นี่ใช่ไหมกดเปิด
อืม ใช่ นี่เปิดอยู่ครับ น่าจะเงียบเหงารอก่อน
โอเครองานนะครับตอนนี้เรากินกาแฟกัน ฮะ
เห็นไหม
ไม่มองเลย
ไม่ได้
ไม่ทัน
เออไม่ทันคือต้องเร็วมากอันนี้ขนาดเครื่องเกือบเทพนะครับ
ต้องเร็วมาก อันนี้แอปสกูต้านะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ VIP จะได้ก่อนใช่ไหม
ครับ VIP ก็คือคนที่ขยันเคลียร์
แต่ถ้าเป็น Grab ก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่ Grab ก็จะรับเลย
ไม่ของพี่มี20 ขวดนะ
แต่ไม่ได้รับ food เปิด Express
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ อ๋อไม่เอาอ่ะ
เผื่อพายูทูบเบอร์ไป
แล้วก็เพิ่มตังค์อ่ะ
ขี่ไกลๆ
ไม่อ่ะ
รออยู่เนี่ยผมรอ
ไปยานนาวาบางรัก
ขาดเลย
คันนายาว สุวรรณภูมิเดี๋ยวน่าจะได้งานที่ไปบางกะปิ
พวกหนูก็กินมันยังรับมือ
ใกล้
ทำไมพี่ถึงเลือกเปิดสกูต้ามากกว่า Grab อ่ะ
ๆฮะ
แต่ว่า
อันนี้เพิ่งเปิดครับเมื่อวานวิ่งงานแรก
ทำไม
เลยไม่รับใช่ป่ะ
ไม่เปิดหน้า Grab รอทำไมต้องเปิดสกูต้ารออ่ะ
เคยคิดขาดลูกค้าเหรอ
นี่ไงหน้า Grab
อ๋อเปิด2แอป
เปิดสองแอปที่
อ๋
ใช่เว้ย
ถ่ายมานี่สองแอป
อ
มันไม่ใช่ว่าเราคิด
นะครับ
เอ้าเหรออ๋อ Android เป็นอย่างนี้นี่เอง
คำนวณว่าเราต้องจ่ายเราขึ้นไปอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วบวกเพิ่มมาคิดขาดไปเรื่อย
ขอโทษครับ
นี่ไง Grab
อย่างนั้นถูกไหมป่ะ
นี่สกู
อืม
ก็เลยงง
ต้า
อ๋อเออก็จบแค่นั้น
เนี่ย
แต่มันโสด
Grab
เอ้ยเดี๋ยว
สกูต้า มีสองทางเลือกดีกว่าหนึ่งทางเลือกนะครับ
แล้วถ้าคนที่เขารับหลายๆอันนะพี่ฟู้ด
ฟู้ดหลายๆอันก็คือต้องบริหารเวลาให้ดีๆครับแล้วคนส่วนมาก
แพนด้า
ที่เปิด3แอปขึ้นเขาวางแผนเส้นทาง ในการวิ่ง
ดี
ที่ดี
แล้วมันจะเปิดไงเปิดได้พี่ Android เปิด3 4หน้าอย่างเงี้ย
ใช้สองเครื่อง
อันนี้คือยอดเงินที่ได้แล้วเหรอพี่
อันนี้เงินเครดิตครับ เครดิตเราเติมไว้แค่นี้
ไอ้ที่เขาบอกว่าจ่ายไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแม่
เนียนว่ะ
จ่ายไปก่อนช่วงนี้ไม่ค่อยมีจ่ายไปก่อนละเพราะว่า อยู่ในช่วงโควิด ส่วนมากลูกค้าจะชำระผ่านบัตรเครดิต
นี่นะผมอ่ะ
ผ่านเลยโอเค
ใช่
เออถึงว่าเนาะไม่ช่วงนี้ก็ไม่ได้เห็นข่าวไอ้นี่แล้วนะแบบ Grab จ่ายไปแล้วไปถึงลูกค้าไม่จ่ายอะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็นละ
ใช่ครับ จ่ายผ่านเครดิตดีที่สุดแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะฮะถ้าได้งานเมื่อไหร่เดี๋ยวมาถ่ายกันดูอีกทีนึง แบบเมื่อกี้ที่เห็นเนาะต้องพยายามจิ้มให้ได้ครับนะ
แล้วนะครับ
อันนี้เปิดฟู้ดเพิ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่างานจะเงียบไปนิดนึงวันนี้วันจันทร์นะครับ
ใช่ มี
สกูต้ามีฟู้ดด้วยเหรอ
ก็โรบินฮูดนี่ฮะ
อ๋อโรบินฮูดอ๋อ
โซนใช่ นี่ เลือก job available job available ก็หมายความว่า เป็นโซนสีแดงพื้นที่สีแดงเนี่ย ร้านอาหารจะอยู่เยอะ แต่เขาวัดไม่ได้ครับวัดไม่ได้ว่า บางทีพอขี่เข้าไปพื้นที่สีแดงเนี่ย งานก็ไม่มา แต่พออยู่พื้นที่สีขาวๆเนี่ยงานเด้ง
แล้วแต่
แล้วแต่ครับต้องลุ้นลุ้นลุ้น AI
ตอนนี้เรานั่งรอนะครับ เวลาก็ จะบ่าย 2แล้วนะฮะ บ่ายโมง 55งานยังไม่เข้าเลยนะฮะ คือจริงมีงานเข้าสกูต้าเนี่ยเข้าปุ๊บแต่ว่า ไม่ทัน <laughs> หรือบอกไม่ทันดีกว่าแต่ส่วน Grab วันนี้เงียบมาก Grab เงียบเลยนะฮะไม่รู้ว่าวันนี้จะ fail หรือเปล่าเนาะ ได้สักงานก็ยังดีเหอะอุตส่าห์เปิดตัวอย่างแรงเลยวันนี้ รอแล้วรอเล่า ทำไมวันนี้งานไม่เข้า ชีวิตทำไมน่าเศร้านั่งเงาๆกันเลยทีเดียว
มีพี่คนหนึ่งงานก็ไม่เด้งนะ
<laughs> แล้วแต่วันด้วยใช่ไหม
แล้วแต่วัน มันน่าจะเฉลี่ยให้ไรเดอร์ จะวิ่งปะ
เอาละครับรู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องมีการเปลี่ยนแผนนะฮะ ก็อาจจะต้องปิดสกูตต้านะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราใช้ Grab Food นะครับวิธีการอาจจะต้องขับไปแต่ทีนี้ข้อดีของ Grab ก็คือถ้าเราขับไปเนี่ย เจอตรงไหนมีงานมันจะเด้งให้รับงานอัตโนมัติเลยน่าสนใจมากเสียดายครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คือต้องนั่งรอนะฮะรองานแต่ก็มันไม่มาสักทีไงพี่บูว่ามีวิธีหนึ่งก็คือเราต้องขับไปด้วยที่เราเคยเห็นเนาะเดี๋ยวเอ๊ะขับไปแล้วมันก็รับงานรับงานอะไรเงี้ยมาเดี๋ยว พร้อมลุยกันแล้วขับไปแล้วก็จะมีงานเด้งเข้ามาแล้วจะไปดูกัน ทักทายอะพี่
ทักทาย
เป็นไงงานเงียบไหมวันนี้
มาบอกงานเงียบครับ
อ๋อแม่ทำไมวันนี้ผมโชคดีจังเลยอุตส่าห์มาถ่ายเงียบเหลือเกิน
วนไป
ไอ้นั่นขับวนไปเรื่อยๆพี่
จะถามเพื่อนๆหน่อย เงียบไหมวันนี้ สวัสดี อุ้ยเราไม่เด้งเลยสวัสดีครับ
ครับ
เนี่ยนิ่งเลยอ่ะ แห้งเลย
ทักทายทักทาย
อ๋องั้นแสดงว่าเราก็ต้องเยอะกว่า อันนี้เป็นพวก Grab X Champion
แชมเปี้ยนโอ้โหขนาดแชมเปี้ยนยังเงียบ
เออ เออ
<laughs> จะเหลืออะไร
สวัสดีครับ
นั่งกันตอนนี้ไม่มีงาน
เดี๋ยวเราวนไปตรงเสนา
ลองวนก่อนนะครับ วันนี้จะฟาวหรือเปล่าเนี่ยโอ้ มาซะเงียบเลย
สองคนตะเกียจริงๆต้องได้งานหมูทอดแล้ว
ยังไม่ได้เลยเหรอ
เออ เขาวิ่งวิ่งดีมาก งานจะเด้งเข้าเขาก่อน มีขนมจีนน้ำยาปู
เออแต่ ขี่แก๊ปก็ดีเนาะได้รู้ว่าร้านไหนอร่อยร้านไหนไม่อร่อย
ใช่
ไง ฟูดได้งานละ ได้แล้วเราก็กลับมาที่เดิมเยอะกว่าเดิมนะฮะตอนนี้คือรอไปไหนไม่ได้แต่ว่าเนี่ยก็มีคนได้งานเนี่ย ซื้อไปแล้ว
เดี๋ยวลองไปห้างดู
นี่เป็นช่วงที่อากาศยังเย็นนะครับคิดดูนี่ยังมีเหงื่ออยู่เลย แล้วตอนหน้าร้อนจะขนาดไหนเนี่ยสุดยอดครับต้องยกให้คนที่ขับมอไซค์ delivery เนาะ โหเหนื่อยจริง นั่งเฉยๆยังเหนื่อยเลย ตอนนี้เราก็พักกินข้าวกันก่อนละกันนะฮะก็เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนละกันเพราะว่าไม่รู้วันนี้จะได้งานหรือเปล่านะครับดีที่ว่าการขับตรงเนี้ย Delivery มันไม่ควรที่จะมีงานเดียวไงมันต้องแบบรับหลายๆอันเข้าใจละว่าทำไมต้องมีหลายอัน นี่ยังไม่รวมงานนอกนะครับเป็นไงพี่ตอนนี้เราพักกินข้าวกันละ
ใช่ครับพักกินข้าวตอนแรกจริงๆเราต้อง พักกินข้าวเที่ยงแล้วแต่ด้วยที่นัดลิงไว้ก็ขี่รถล่องไป รองานไปที่ร้านกาแฟลาว งานไม่เด้งเลยครับขี่แล้วก็ไม่มีลองวนแล้วก็ไม่มีพักกินข้าวก่อนแล้วลองบู๊อีกรอบหนึ่ง
แต่ปกติก็คือมี
ปกติมีครับ แต่ไม่รู้ว่าหลังจาก วันหวยออกหรือเปล่าเพราะเมื่อวานวันหวยออก
อ๋อเพราะทุกๆเดือนจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งใช่ไหมที่หวยออกแล้วจะแบบงานจะ drop นิดนึง
ใช่งานจะแบบซาลงนิดนึงอะไรเงี้ยครับปกติวันนี้ต้องได้งาน express แล้วงาน express ไม่เด้งเลย ส่งของอะไรเงี้ยครับแต่โชคดีวันนี้ได้งานออฟฟิศสองงาน
ข้าวมาละ <laughs> เรากินกันก่อน หลังจากทานข้าวเสร็จตอนนี้เดี๋ยวรองานนิดนึงแล้วกันนะฮะแต่ ก็ใกล้เย็นมากแล้วตอนนี้ก็บ่ายสามจะครึ่งแล้วบ่าย 3:20ถ้าไม่ได้งานเพราะว่าเดี๋ยวพี่บูมีงานของเมื่อเช้าที่ไปส่งจะต้องเอา คืนเอกสารไปคืนน่ะง่ายๆงานเช้าต้องไปคืนตอนเย็น ก็อาจจะต้องมีการแยกย้ายเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันก่อนแล้วกันแต่ถ้าเกิดมีงานเด้งก็อาจจะได้ดูคลิปอีกสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับ ได้ไหมพี่
ไม่ได้
เมื่อกี้เห็นโอ้โหกด
ลุ้นจริง
เนี่ยครับตอนนี้เราก็เปิดแอปรอไว้กันอยู่นะฮะ เรามาคุยกันหน่อยดีกว่า อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นมุมของพี่บูที่ทำพาร์ทไทม์ไม่ได้ทำ full-time นะฮะ อย่างที่บอกการขับ Grab ที่เราเห็นกันเนาะแบบอาจจะใส่เสื้อแบรนด์นู้นแบรนด์นี้บ้าง แต่ต้องบริหารให้ดี มุมของพาร์ทไทม์ของพี่บูนะครับ ตอนนี้คือทำพาร์ทไทม์อย่างเดียว ขับอยู่กี่แบรนด์
ๆสองค่ายครับ
มี Grab กับ
Grab กับโรบินฮูด
โรบินฮูด
ใช่
สกูต้าโรบินฮูดก็เหมือนกัน
ใช่ เป็นพันธมิตรกัน
พาร์ทไทม์รายได้ต้องกี่งานแล้วได้กี่บาทอย่าง เอาวันนี้เรายังไม่ได้สักงานไง เอาวันที่แบบปกติทั่วไปที่ได้งานต่อวันนะพี่พาร์ทไทม์
พาร์ทไทม์อย่างที่วิ่งมา3 ถึง 4งาน ได้ประมาณ300นิดๆ300กว่าบาท
3 ถึง 4งานได้300 นิดๆอันนี้พาร์ทไทม์
ใช่ใช่
อันนี้ไม่นับรวม
รวม food กับงาน express
ส่งของเลยก็ food นี่คือรวมแล้ว
Grab Express ก็ได้ประมาณ งานละ140
อันนี้แล้วแต่งานแล้วแต่ที่เราจะทำอีก
แล้วแต่งาน
เพราะว่าอย่าง food ก็อีก rate หนึ่ง
ใช่ food ก็ขับใกล้ๆ แต่ Express นี่ก็จะไกลๆประมาณ15 ถึง 16กิโลขึ้นไป
อ๋อก็จะรายได้ก็ดีกว่าแต่มันก็ไกลหน่อย
ไกลหน่อยแต่ขากลับนี่ก็คือ งานไม่มี งานเงียบเพราะว่ามัน work from home อะครับ
ช่วงนี้
ใช่ส่วนมากก็จะไปส่งแบบสีลมสาทรถ้าขี่รถกลับมาก็งานเงียบแล้วครับเพราะว่า งาน Express เนี่ยจะไม่ให้ขึ้นตึกละ
อ่ะแต่วันนี้เรายังไม่ได้งานเลยนะครับแหม
ใช่แล้วครับ
แต่รอดูก่อนเผื่อจะได้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่มุมรายได้ของ part time นะครับ แต่ถ้าเป็นพูดถึงของ full time อ่ะ พี่บูพอรู้ข้อมูลไหมว่าเขาได้กันประมาณเท่าไหร่ ไม่ให้เชื่อ 100%นะ แต่ว่าอันนี้คือในมุมที่พี่บูรู้ เพราะว่าอย่างน้อยเมื่อกี้เราก็เห็นละมีการทักทายกลุ่มที่เขาทำ
ใช่
full time เหมือนกัน
อย่างเพื่อนๆก็ถ้าอย่างเขาขี่ขยันขยันเงี้ย20งานขึ้นก็มี800ถึงพันนิดๆเขาจะตั้งเป้าไว้ว่าให้ได้1,000ต่อวันอะไรเงี้ย
ในช่วง เขาวิ่งหมดเลยถูกไหมมี Express Food
ส่วนมากจะ food ครับ food แต่ถ้ารับทั้ง food ทั้งงาน express
ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
ถ้างาน express เนี่ย รายได้เขาน่าจะพันกว่าบาทได้ผมว่านะ แต่ต้องบริหารงานดีๆด้วย
อันนี้เฉพาะ Grab อย่างเดียวเปล่าที่รายได้
ใช่ Grab
เอาอันนี้ถ้าเกิดยิ่งเขาใส่แบรนด์อื่นด้วยแล้วบริหารดีๆได้มากกว่านั้นอีก
ก็ต้องเลือกอะครับเลือกหมายความว่าถ้าเราวิ่งวิ่งงาน Grab แล้วช่วง Grab ไม่มีงาน เรามาวิ่งอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ย มันก็เป็นรายได้ เพิ่มขึ้นมาอีก เราก็ได้สองแรงนะครับ
ก็คือ อันนี้คือเป็นมุมมองที่ผมบอกตั้งแต่ต้นรายการนะว่าเฮ้ยทำไมบางคนแบบใส่เสื้อแบรนด์นู้นแบรนด์นี้คือทำได้แต่บริหารให้ดีแล้วก็เชื่อนะว่าน่าจะมียอดมนุษย์เหมือนกันแหละยอดมนุษย์ Delivery
ใช่มียอดมนุษย์ครับ
ตอนนี้วันนี้เราไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับถ้าเราแยกย้ายก็ต้องขออภัยด้วยละกันแต่นี่ก็พยายามจะสรุปให้ในเรื่องของรายได้ในการขับของพาร์ทไทม์เผื่อใครสนใจ นะครับหรืออยากจะทำเป็น full time เลยก็ได้ก็บริหารให้ดีศึกษาเพิ่มเติมเพราะว่าอย่างที่บอกวันนี้เราก็มาแบบให้ดูแบบชีวิตของคนทำ Delivery
เนี่ยสี่ job
ไหน
นี่ไงสี่ job 300กว่าบาท
นี่คือของวันที่ 16
อ่า ใช่ใช่ใช่อันนี้คืองาน express กับงาน food
ผมพูดเฉพาะรายได้ที่เป็นในแอปพลิเคชันนะครับส่วนงานนอกที่พี่บูมีอยู่แล้วเราไม่นับรวมแล้วกันเนาะ และถ้าเกิดใครที่ขับอยู่แล้วนะเป็น full time หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มาแชร์ประสบการณ์กันได้ครับก็อย่างที่บอกผมย้ำนะว่า อันเนี้ยเป็นแค่ในมุมของพี่บูซึ่งเป็นผู้ขับ Grab กับ Skootar หรือ Robinhood ที่เป็น part time ไม่ได้แบบเอ้ยนี่คือทั้งหมดคนที่เป็น Delivery ไม่ใช่นะครับมีมุมหนึ่งก็ลองพิจารณาดูเผื่อใครเอ้ย รายได้โอเคนะหรือว่าเอ้ยไม่โอเคหรือใครจะมาแชร์บอกเอ้ยทำไม่ได้เพราะอะไรก็ต้องบอกเหตุผลหน่อยว่าที่คุณทำไม่ได้เพราะอะไรบางอย่างบางทีอย่างตอนนี้เห็นไหมเรานั่งในจุดที่แบบหลังจากเกษมนะครับมันมีร้านอาหารเยอะมากยังไม่มีใครสั่ง อาจจะอยู่ในจุดที่อาหารเยอะแต่ก็บอกว่าเฮ้ยมันก็งานน้อย ด้วยเหตุผลอะไรกันนะฮะอยากให้แชร์กันมากกว่านะครับ
โอ้โหโอ้โห ไม่ได้อะ
ยังไม่ได้นะครับแม่หลายรอบแล้ววันนี้จิ้มจิ้มหลายรอบไม่ได้สักที เดี๋ยวเราจะ ลองวนอีกสักรอบหนึ่งนะฮะถ้าไม่มีก็ต้องแยกย้ายกันละเพราะเดี๋ยวมันจะเริ่มเย็นไปส่งเอกสารไม่ทันนะฮะ กลับมาจุดเดิมนะฮะจุดที่เขานั่งรอกันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ครับเดี๋ยวเราจะต้องแยกย้ายกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่บูต้องไปส่งงานที่รับมาเมื่อเช้านะฮะแต่ว่าเราได้ดูสัมผัสชีวิตของคนที่ เขาทำพวก Delivery นี่แหละครับ <laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บูมากนะฮะ นี่ขนาดพาร์ทไทม์ยังเหนื่อยเลย พอไม่ได้งานแล้วรู้สึกว่าเซลล์แบบมัน fail อ่ะมันเซ็งอ่ะเซ็งนิดนึงอ่ะดูเสื้อสกูตต้าหน่อยพี่ สวยดีเสื้อ อ๋อเป็นโรบินฮูด โรบินฮูดสกูตต้า เออเฮ้ยสวยนะเสื้อสวยมากเลยอ่ะ
แต่ร้อนนะ
ร้อนนะฮะ
ขี่แล้วซาวน่าเลย
ซาวน่าในตัว <laughs> น่าจะพอหอมปากหอมคอนะฮะต้องขออภัยด้วยแล้วกันถ้าเกิดอาจจะไม่ถูกใจใครแล้วกันนะครับต้องขออภัยจริงๆนะฮะแล้วก็อยากให้มีงานแต่วันนี้มันไม่มีจริงๆไม่รู้เป็นเพราะว่าระบบมันมีปัญหาหรือเปล่ามันเลยไม่มีงานเข้านะครับขนาดเราผ่านไปถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วอ่ะผ่านบิ๊กซีลาดพร้าวโอ้โหไม่มีงานเข้าผ่านร้านอาหารผ่านหอพักผ่านบ้านคนอ่ะ ไม่เด้งเลยนะครับฝากกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตาม subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อรับคลิปใหม่ๆแจ้งเตือน Linkไปเรื่อยจะพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปกินและก็พาไปรีวิวพูดคุยคนใช้รถและก็อย่างเงี้ยหาอะไรแปลกๆมาดูกันบ้างนะครับบาย
ปลายทางนั้นจะอยู่ที่ใด ไม่สำคัญ เมฆหมอกบังให้รุ่งละอองความฝัน ช่วยนำทาง